Area ที่ 51 ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่ 51 ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ FiveM นั่นเองนะครับเซิร์ฟที่เราจะมารีวิวนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเทศนี้เลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับประเทศเปิดใหม่สดๆร้อนๆนะครับก็แนะนำนะครับประเทศนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเซิร์ฟนะครับฟรี whitelist ด้วยนะครับแค่เข้าไปที่ Discord นะครับของทางประเทศนะครับไปกดรับยศแค่นั้นเราก็จะได้ whitelist ฟรีๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับ Discord นะของทางประเทศนะครับเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคครับเพื่อการเสียเวลาแล้วก็ทำการกด Connect ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยละกันเนาะไป let's go และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นล็อบบี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวเมืองนั่นเองนะครับใครเข้ามาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลชื่อให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีเมนูนะครับอยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับก็ทำการกดปุ่มตัว E นะครับเพื่อที่เราจะสามารถขยับเมาส์ได้นะครับแล้วก็ไปกดตรงคำว่า reskin ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเมนูนะครับแต่งตัวอยู่ทางด้านขวาเลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับพวกแฟชั่นต่างๆนะครับเสื้อผ้าทรงผมรองเท้านะครับบอกเลยว่าแฟชั่นต่างๆนะครับเยอะก็จัดเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมก็แต่งตัวให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็ไปกดตรงทางด้านซ้ายนะครับอีกหนึ่งรอบเลยนะครับ กดตรงคำว่าวาร์ปเข้าเมืองนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการกดวาร์ปเข้าไปเลยนะครับโอ้เดี๋ยวนะ ด้านหลังดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นใหม่นะครับเพิ่งบินเข้ามาเลยนะครับหัวโล้นเลยนะคุณผู้ชมดูสินะครับ โอเคครับไปแล้วก็ทำการวาร์ปเข้าเมืองกันก่อนดีกว่าเนาะไป let's go นะครับ โอเคครับแล้วก็วาร์ปมาอยู่ที่กาลาดกลางเลยนะครับโอ้กาลาดก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวทำการออกไปด้านนอกก่อนนะครับนี่ก็จะเป็นตัวกาลาดนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่รู้นะครับปุ่มคำสั่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหรือว่าปุ่มกดนะมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับกดปุ่ม F1 นะครับปุ่ม F1 นี้ก็น่าจะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็กดปุ่ม F2 นะครับก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าแล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม F3 นะครับก็จะเป็นการเปิดพวก emote ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกท่าเต้นนะครับ ท่าต่างๆนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับมีประมาณเกือบ500กว่าท่าเลยนะครับ519ท่านะครับโอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม F7 นะครับปุ่ม F7 นี้ก็จะเป็นพวกเมนูนะครับบิลนะครับใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เงินเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับเงินในตัวอยู่ที่ประมาณ 9,500 นะครับแล้วก็เงินในธนาคารอีกประมาณ 10,000 บาทนั่นเองนะครับโอเคครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม F9 นะครับก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีอุ้มมีขี่หลังมีแบกอุ้มแบบคิโนโมโตะนะครับแล้วก็พวกถ่ายรูปต่างๆนะครับเพียบเลย แล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม F10 นะครับปุ่ม F10 นี้ก็จะเป็นการเปิดราคา Economy แล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าสินค้าตัวไหนนะครับขายดีสุดนะแล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับโดยการกดปุ่ม F10 นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม delete นะครับก็จะเป็นการเปิด scoreboard UI ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็โชว์ชื่อนะครับอาชีพตำแหน่งนะครับเบอร์แล้วก็จำนวนนะครับอาชีพที่ออนไลน์ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็กดปุ่มตัว M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้านะครับต่างๆประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับของต้นนะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาได้เลยนะครับนี่อย่างแรกเลยนะครับก็มีเงินอยู่ในตัวอยู่ที่ประมาณ 9,500 ใช่ไหมแล้วก็แจกกล่องผู้เล่นใหม่มาให้ด้วยนะครับ1กล่องนะแล้วก็มีกล่องออนไลน์มาให้ด้วยนะครับจำนวน5กล่องด้วยกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทำการเปิดกล่องผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับนี่ได้ของมาเพียบเลยโอ้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรแจกมาให้บ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับแจกโทรศัพท์มาให้ด้วย1เครื่องนะครับกดปุ่ม F1 ดูซิ โอเคครับโทรศัพท์ก็ติดนะครับใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม F2 ขึ้นมาใหม่นะครับก็จะมีบัตรศัลยกรรมนะครับหรือว่าบัตร reskin นะครับ1ใบนะครับแล้วก็กล่องซ่อมนะครับจำนวน5กล่องด้วยกันนะครับแล้วก็มีสเต็กด้วยนะครับ10จานไปเลยนะครับแล้วก็ขนมเคี้ยวนะครับอีก10อันนะครับก็สามารถกดกินได้นะครับนี่เฮ้ยดูพ็อปดิเฮ้ยอย่างเท่นะครับ แล้วก็ item ต่อมานะครับแจกรถผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ1อันนะครับไม่ใช่1อันดิ1คันนะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับก็จะต้องสุ่มใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวนะรถผู้เล่นใหม่อ๋อต้องมากดเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับโอเคแล้วก็ กดยังไงต่ออ่ะ โอเคครับแล้วก็ทำการใส่จำนวนตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กด Open Box นะครับ โอเคแล้วก็รอเลยนะครับแป๊บเดียว โอเคครับแล้วก็ได้รถเริ่มต้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะเข้าไปอยู่ในกาลาดนะครับ แล้วก็กดปิดไปเลยนะครับแล้วก็ของต่อมานะครับแจกกล่องสุ่มมาให้ด้วยนะครับกล่องสุ่มของนะครับ 20 กล่องเลยเหรอโอ้แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็กดมาเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับ20 อัน ของในกล่องนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับมีเงินนะครับมีตัวไอเทมนะครับ EXP นะครับแล้วก็มีพวกแร่ต่างๆด้วยนะครับมีเงินแดงด้วยนะ เลื่อนดูได้ไหมไม่ได้แล้วเนาะโอเคครับน่าจะมีแค่นี้แล้วก็ทำการเปิดเลย ได้ไรได้ไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชม โอเคครับได้ของมาเรียบร้อยนะครับได้เงินมานะครับแล้วก็ได้กระดาษนะครับได้ตัวแร่แดงนะครับแล้วก็ตั๋วอาหาร5ชิ้นนะครับเหล็กนะครับน้ำยานะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็กดปิดไปเลย สำหรับไอเทมต่อมานะครับที่ทางเซิร์ฟแจกมาให้นะครับก็แจกรถ T20 มาให้ด้วยเฮ้ยจริงดินะครับรถT20 นะครับใช้ฟรี7วันเลยเหรอ โอเคครับก็กดใช้งานเรียบร้อยนะครับแล้วก็แจกกุญแจตู้เซฟมาให้ด้วยนะครับใช้ฟรีอีก7วันนะครับโอ้โห โอเคครับแล้วก็อันนี้คือเนี่ยอีก7วันเป็นโปรเจกต์คืออะไรอ่ะกดคลิกขวาแล้วก็กดใช้งานดูซิ ได้อะไรมาเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บ อ๋อได้เป็นปลอกแขนเหรอ โอเคครับกดสวมใส่เรียบร้อยอ๋อ นี่เลยนะครับอยู่ตรงด้านตรงแขนเรานะครับน่ารักอ่ะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ไอเทมต่อมานะครับแจกบัตรทำงานคูณ2มาให้ด้วยนะครับนี่ใช้ฟรี3วันเลยนะครับบัตรคูณ2นะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็กล่องออนไลน์ที่เราได้มาฟรีนะครับแล้วก็กดใช้งานดูซิ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับอันนี้คือกล่องออนไลน์นะครับ โอเค จะได้อะไรจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้เงินมาแล้วแหละหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ได้ตั๋วได้น้ำยานะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับใครนะครับที่จะมาขึ้นแก๊งนะครับประเทศนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะทำการขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมา5คนนะครับมา5คนนะรับรถทำงานนะครับดำนะครับก็จะเป็นตัวแท็กนะครับ1คันแล้วก็อาวุธไม้ค้อนนะครับเลเวล1นะครับแล้วก็ยาปั๊มนะครับคนละ20ชิ้นแล้วก็เกาะคนละ10ตัวนะครับหรือถ้าเกิดว่ามา10คนนะครับก็รับรถทำงานดำนะครับแท็กไปเลยนะครับ2คันนะครับอาวุธไม้ค้อนเลเวล1เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ยาปั๊มแล้วก็เกาะนะครับประมาณนี้เลยนะตามในรูปเลยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับโอเคแล้วก็เข้ามาแล้วก็ทำการกดปุ่มตัว E ได้เลยนะครับโอเคกดตัว E แล้วนะครับนี่เลยนะครับก็จะมีเมนูนะครับเด้งขึ้นมานะครับหน้าต่าง UI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับมีกล่องซ่อมมีวิทยุสื่อสารโทรศัพท์นะครับมีโดนัทขายด้วยนะครับแล้วก็มีอาหารนะครับเป็นไวน์นะครับมีกาแฟ บัตรศัลยกรรมบัตรแลกรถนะครับอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็เลี้ยงชิบะแล้วก็ซื้อไปด้วยนะครับจำนวน1อันละกันนะก็เงินสดกดยืนยันนะครับแล้วก็อาหารสัตว์ด้วยนะครับประมาณสัก5อันละกันเนาะ โอเคครับแล้วก็มีลำโพงขายด้วยนะครับประมาณ 10,000 บาทนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับสำหรับ เปิดหลังรถนั่นเองนะครับเราก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเบิกรถนั่นเองนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปเบิกรถกันดีกว่านะครับรถที่เราได้มาฟรีนะครับนี่ก็น่าจะเป็นผู้เล่นนะครับไอหัวรถที่เข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับนี่ไปแล้วก็เดี๋ยวทำการเบิกรถกันดีกว่านะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเบิกเป็นตรงนี้แล้วกันนะเป็นรถเริ่มต้นนะครับ โอเคครับได้มาเรียบร้อยนะครับก็ทำการกดขึ้นรถได้เลยนะครับ ไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจตรงจุดต่างๆกันดีกว่านะครับที่อื่นกันไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถเรียบร้อยนะครับกดตัว U ล็อกรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวโดนขโมยได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ารถ มีอะไรขายบ้างนะครับภายในประเทศนี้นะครับ โอเคครับ UI ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยเหรอเอ้ยสามารถเลือกสีได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีตามนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวโอ้ย โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่างเช่น R32 คันนี้นะครับก็ราคาประมาณ 100,000 เท่าไหร่เนี่ย 100,000 ใช่ไหมเอ๊ะ 150,000นะครับประมาณ 150,000นะก็ถือว่าถูกเลยนะครับถูกมากๆนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกาลาดนะครับนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกาลาดเลยนะครับก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวขอหาที่จอดรถก่อนนะครับโอ้แล้วก็ตรงนี้นะครับมีจุดซ่อมรถด้วยใช่ไหม แล้วก็ขับเข้าไปแล้วก็กดตัว E นะครับอ๋อนี่ไงนะครับระบบซ่อมรถนะครับซ่อมทั้งหมดก็ 1,000 บาทนะครับเคลือบแก้ว 1,000 ล้างรถ500 บาทนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าของเราตรงนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตู้ปลานะครับก็เอาไว้ใส่คนที่แบบว่าโดนจับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดวาร์ปนะครับไป war zone นะครับถ้าเกิดว่าใครจะไปที่โซนซ้อมต่อยนะครับก็สามารถวาร์ปไปได้นะครับก็กดตัว E ได้เลยนะครับก็จะเสียเงินอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะครับในการวาร์ปมา ก็เสียเงินด้วยนะครับ 2,000 บาทนะครับ โอเคครับเราก็จะได้นะครับตัว ยาปั๊มนะครับไม่จำกัดนะครับยาปั๊มนะครับแล้วก็ได้เกาะไม่จำกัดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราวาร์ปมาเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้เป็นไม้เบสบอลแล้วก็ปากฉลามด้วยนะครับก็เอามาฝึกซ้อมได้เลยนะครับนี่เป็นไง โอ้โห โอเคครับส่วนถ้าเราจะกลับนะครับเราก็เดินกลับมาที่เดิมได้เลยนะครับแล้วก็กดตัว E เพื่อทำการกลับ แล้วก็อาวุธนะครับที่ได้มาครับมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับ สำหรับตรงกลางตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นประตูวาร์ปนะครับก็จะไปได้หลายที่เลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับต้องทำการเดินเข้าไปด้านในก่อน โอเคครับปีนเข้าไปแล้วก็กดตัว E นะครับ เมนูวาร์ปนะครับวาร์ปไปที่โซนนะครับสำหรับ AFK นะครับแล้วก็วาร์ปไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาเรียบร้อยนะครับ กดปุ่มตัว F นะครับเพื่อทำการยืน AFK นะครับอ๋อนี่ไงก็จะมีเมนูนะครับอยู่ทางด้านขวาเลยนะครับก็ยืนรอเนี่ยนะครับต่อรอบก็จะได้ไอเทมนะครับก็ประมาณ1นาทีนะครับก็จะได้ไอเทมมานั่นเองนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับเราก็เดี๋ยวไปที่ชิงธงกันดีกว่านะครับสำหรับประเทศนี้นะครับเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็จะมีกิจกรรมให้เล่นกันด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับมีอะไรให้เล่นบ้างนะตอนนี้นะครับก็จะมีพวกชิงธงนะครับมีเก็บ AirDrop นะครับแล้วก็อื่นๆนะครับแล้วแต่ทางนายกเขาก็จะจัดให้เล่นนั่นเองนะครับแล้วก็มีพวกแบบว่าซ่อมไฟด้วยนะครับภายในเมืองนะครับถ้าเกิดว่าไฟในเมืองดับเนี่ยเราก็สามารถไปซ่อมไฟนะครับตามจุดต่างๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ที่เรามานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับสำหรับ เล่น AirDrop นะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น AirDrop ประชาชนแล้วก็ AirDrop แก๊งโอเคครับไปแล้วก็ทำการกลับไปที่กาลาดกันดีกว่านะครับที่เดิม สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาสมัครนะครับเป็นตำรวจนะครับทางเซิร์ฟก็รับสมัครตำรวจด้วยนะครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะเป็นธงชาติไทยเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่างเท่นะครับธงชาติไทยนะครับโบกสะบัดด้วยนะครับเฮ้ยเฟี้ยวจัดเลยนะครับก็ใครที่อยากสมัครตำรวจนะครับก็ติดต่อได้ทาง Discord เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มากันที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นสถานที่โรงพยาบาลนะครับก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวทำการเข้าไปสำรวจกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่แล้วก็ จอดรถตรงนี้ได้เลยนะครับใครก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเลือดไม่เต็มหลอดเนี่ยก็สามารถมารักษาที่โรงพยาบาลได้เลยนะตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครเป็นหมอนะครับก็ติดต่อนะครับสมัครกรอกข้อมูลนะครับได้ทาง Discord เช่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่นะครับจุดแต่งรถเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาแต่งรถนะครับก็สามารถมาที่อู่ได้เลยนะครับก็จะมีเมนูนะครับอยู่ทางด้านบนนะครับซ่อมรถนะครับแต่งภายนอกนะครับเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกล้อก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้เลยนะสามารถมาอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับรถตัวเองได้เลย สำหรับทางด้านขวาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาเมืองนะครับก็ใครที่อยากสมัครนะครับเป็นสภานะครับก็ติดต่อนะครับได้ทาง Discord เช่นกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปสำรวจด้านในกันดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นสภานะครับของทางประเทศนะครับโอ้โห เฮ้ยสวยจัดเลยนะครับเอาเรื่อง มีร้านค้าอยู่ด้านในด้วยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับที่เราขับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงสัตว์นะครับโอเคแล้วก็เก็บรถก่อนเลยนะครับมีจุดเก็บรถแล้วก็จุดเบิกรถอยู่ตรงด้านหน้าเลยนะครับโอ้โหเฮ้ยปกติตรงนี้มันจะมีพวกแบบว่าเป็นอาคารใช่ไหมโอ้โหมันปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับเป็นลานโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเดินเข้าไปด้านในตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงชิบะใช่ไหมเราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับแล้วก็กดใช้ตัวชิบะ นี่ โอเคครับน้องหมาก็โผล่มาเรียบร้อยนะครับเป็นไงน่ารักมากๆเลยนะครับ ว้าวด้านหน้านี้น่าจะเป็นเลเบลนะครับโอ้โห เลเบลโคตรใหญ่นะครับโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวทำการจอดรถตรงนี้แล้วกันนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูพวกโต๊ะ craft กันดีกว่านะครับว่าประเทศนี้นะครับมีอะไรให้ craft บ้างนะครับด้านล่างตรงนี้ก็น่าจะเป็นตู้เซฟนะ ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตู้เซฟทั่วไปนะครับก็สามารถเก็บของได้เลยนะครับเพราะว่ากุญแจตู้เซฟก็แจกฟรีมาให้อยู่นะครับใช้งานประมาณ7วันมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนโต๊ะ craft นะครับก็น่าจะอยู่ชั้นบนนะครับ ไปแล้วก็ทำการเดินขึ้นบันไดไปได้เลยนะครับ โอเคครับพอเราเดินขึ้นมานะครับด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft รถเหรอ โอเคครับสามารถ craft รถได้ด้วยเหรอเฮ้ยจริงดินะครับก็ใช้เป็นอะไรเนี่ยใช้เป็นเงินแดงนะครับแล้วก็วัสดุที่ต้องใช้นะครับก็จะใช้เป็นตัว ชิ้นส่วนรถอ๋อ นี่เลยนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับประมาณนี้ ส่วนด้านนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft นะครับของทั่วไปนะครับ โอเคครับก็จะมีพวกแบบหมวดหมู่ทั่วไปกุญแจตู้เซฟบัตรงานดำนะครับแล้วก็หมวด item กดใช้นะครับยาปั๊มเกราะนะครับแล้วก็เครื่องชุบ หมวดสารเสพติดก็จะเป็น กัญชาถุงนะครับแล้วก็หมวดบัตรแก๊งนะครับบัตรเลเวล1แล้วก็เลเวล2นะครับนี่ก็จะเป็นพวกอาหารนะครับประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ส่วนโต๊ะอันที่2นะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะ craft อาวุธ นี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกค้อนนะครับ สำหรับประเทศนี้นะครับอาวุธนะครับ tier 1นะครับตีติด100เลยนะครับ อาวุธ tier 1นะครับตีติด100เลยนะครับมีค้อนมีไม้เบสไม้กอล์ฟไม้พูนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นมีดนะครับมีปืนด้วยนะครับแล้วก็กระสุนนะครับปืนนี่เลเวล3เลยนะครับส่วนประกอบก็ตามนี้เลยนะครับโอ้โหหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับโต๊ะอันสุดท้ายนะครับอันที่3นะครับด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะอัปเกรดนะครับเราก็ทำการกดตัว E ได้เลยนะครับโอเคครับก็น่าจะยังไม่อัปเดตนะครับก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับก็น่าจะอัปเดตเข้ามานะครับ โอเคครับแล้วก็ล็อกรถด้วยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นงานจุดเก็บอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นจุดเก็บเนื้อนะครับ พ็อปเนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ตอนที่เราเก็บนะครับดูเหมือนว่าเราก็น่าจะได้ตั๋วด้วยนะครับตั๋วแลกอาหารนะครับแล้วก็จะได้เป็นไอเทมนะครับตัวEXP ด้วยนะครับตอนนี้ก็ในตัวพี่มีตัว EXP นะครับอยู่ที่ประมาณ200กว่าอันเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โอเคครับก็เก็บเอาไว้นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบฟาร์ม auto ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเดินเก็บนะครับ แล้วก็เดินไปตรงกลางนะครับมันจะมีจุดสีฟ้าๆอยู่นะครับตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์ม auto แล้วก็ทำการกดตัว E นี่นะครับแล้วก็ไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยนะครับก็ปล่อยให้ตัวละครของเรานะครับเดินเก็บเองได้เลยนะครับ สำหรับจุดตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บข้าวนะครับเราก็สามารถมาฟาร์มข้าวได้เลยนะครับนี่พอข้าวมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมี หลายๆอาชีพเลยนะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการเปิดในแผนที่ให้ดูแล้วกันเนาะ สำหรับงานนะครับก็มีอะไรให้ทำบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นฟาร์มงานจี้เหล็กนะครับมีงานเหมืองนะครับงานเหมืองก็ จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บเนื้อนะครับจุดเก็บข้าวนะครับที่เรากำลังเก็บอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเก็บทุเรียนนะครับมีเก็บทุเรียนด้วยนะครับแล้วก็ส่วน เมืองบนตรงนี้คือจุดเก็บอะไรเนี่ย อันนี้เป็นจุดเก็บ น้ำสะอาดโอ้มีงานแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคครับงานก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับด้านหลังของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดขายของนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไปฟาร์มนะครับอาชีพต่างๆมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำของไปขายที่ไหนนะครับก็มาที่ตรงกาลาดนะครับตรงคาสิโนได้เลยนะครับนี่ โอเคครับเราก็เดินเข้าไปแล้วก็ทำการกดตัว E นะครับนี่อย่างเช่นที่เราไปเก็บมานะครับก็เก็บข้าวมาใช่ไหมแล้วก็กดขายข้าวได้เลยนะครับ กดขายไปเลยนะครับ สำหรับงานดำนะครับหรือว่างานผิดกฎหมายนะครับตอนนี้ทางประเทศนะครับก็จะมีด้วยกัน2งานนะครับก็จะมีจกปูนนะครับแล้วก็จกสายไฟนั่นเองนะครับแค่2อย่างนะ โอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับประเทศนะครับแนว roleplay นะครับเปิดใหม่นะครับใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะครับแล้วก็ฟรี whitelist ด้วยนะครับก็แนะนำประเทศนี้เลยนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันก่อนนะครับว่าระบบเป็นยังไงบ้างนะครับก็ประมาณนี้เลยนะที่เรามารีวิวนะครับแล้วก็พาทัวร์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับลิงก์ Discord นะครับของทางประเทศก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ฝากไปด้วยละกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ